มีนาเป็นเด็กเรียบร้อยค่ะใช้เท้าเขี่ยทรายไล่เหมียว <laughs> มีนาไม่ต้องลดน้ำหนักนะลูกเจ๊ถังลดไปลดมาช่างเมื่อวานนี้หนักกว่าเดิม <laughs> เอ็นดูทะลุเลย5
อ่ะจริงเหรอ
ตันอีกแล้วเหรอคะ
เราต้องให้เจ๊ถังอึก่อนแล้วก็ค่อยพาไปชั่งในห้อง <laughs> เอา
ใช่ โชว์ฉ่ำๆเลยโชว์ฉ่ำๆ ปิดเจือกเลยครับ ปิดเจือกเลยครับ ต้องไปดึงปุ้นก่อน ดึงฝั่งนู้น
พี่ตู้บอกเอากรรไกรตัดเลย
เอาไกลตัดเลย เตรียมกินนมกลับบ้าน โช พ่อชิกลับบ้านแล้วหนูไม่ไหวแล้วหนูง่วงนอน เอาห้อยลักปุ้นเจ้า ม้วนเอาม้วนม้วนม้วนแล้วก็ไว้ลักปุ้นเจ้า
บูบี้ทางไลฟ์เลย
โช
2,200 คน
เจ๊เวลากลับบ้านแล้ว
เจอกันศาลพระภูมิค่ะ
หนูจะกลับบ้านแล้วนะแม่แม่ พ่ออุ้มมีนาให้ดูหน่อย พ่ออุ้มหนูหน่อยอุ้มเยอะๆ
ออกเดินทางได้เสร็จยังเสร็จยัง
ออกเดินทางอันโลกอันไกลโพ้น
เสร็จยัง เดี๋ยวปลดเท้าก่อน เดี๋ยวปลดเชือกเท้าก่อน วันนี้เหมียวก็จ้องจังเลยฮะเหมียวจ้องอะไรอ่ะ จ้องกระเป๋าโดเรมอน
อยากกินกล้วยเหมือนกัน อยากกินกล้วยอยู่
ชอบความตาแป๋วตอนที่แบบกำลังจกถุงเนี่ย น้องจะทำตาแป๋วตอนจกถุง
ขอบคุณแอร์ทั้งสองนะคะแม่มีนาและก็น้องแสนแม่มีนาน่ะ แม่แสนดีและน้องมีนา ว่าทำไมรถ10 ล้อไปจอดตรงนู้น ต้องต่อเชือกที่คอมีนาอีกไหมคะเหมือนจะเริ่มแน่นขึ้นแม่บูบี้มีนาเจอกันที่ศาลพระภูมินะคะ ศาลพระภูมิพร้อมกับหัวหมูด้วย <coughs> ถ้าพ่อเอกอุ้มมีนาโอน500ค่ะแม่ไม่คุ้มนะไม่คุ้มเลย ถึงเวลาแล้วจ้า ได้เวลากลับบ้านแล้ว
ไปแล้ว
หนูจะกลับบ้านแล้วนะแม่ แล้วเจอกับหนูใหม่ ในวัน อื่นๆไปไหนลูกไปนู่นไปนู่นไปนู่น
พี่จุ้ยเดินมาเติมเร็วๆ
นู่นหนูจะมาเอายายอยู่ <laughs> หนูจะมาเอายายมีนา หนูกินไม่ได้ไปนู่นลูกกลับบ้านไปบ้าน ไปเจอกันลูกเจอกัน ทำไมลูกทำไมเอาไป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 
มาเร็วมีนามาเร็ว
เอาไปไปไป ไปเยอะไปเยอะ ไปเยอะ ไปกลับบ้านกัน เอาอะไรอะใบไม้มาฝากเหรอ โอ้ยรถมารถมาพี่เอกรถมาเดี๋ยวก่อนตายรถมาเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนมิมก็ลูกรถมาลูก
รถไหนมา
เดี๋ยวให้รถไปก่อนเดี๋ยวหนูจะตกใจทำไมอะอยู่เฉยๆอยู่ดึงๆก่อนลูกอยู่ดึงๆก่อน แม่แสนดีบอกว่าโธ่ได้เวลากลับบ้านแล้วเหรอพ่อ กลับบ้านเลย เจอกันใหม่นะมีนา
วิ่งลัดทำไมวิ่งลัดทำไม
เราเจอกันใหม่ค่ะ
ไปเลย
ฝากซูมบาลันให้ดูด้วยได้ไหมคะแม่เดี๋ยวถ้าเห็นนะเดี๋ยวหนู ซูมให้ ไม่ย้อน <laughs> ใช่ แม่แสนดีหมดเวลาพักร้อนแล้วค่ะได้เวลากลับบ้านแล้ว พ่อ